งั้นเราไปต่อนะคะกับสถานการณ์การเงินของสวทชตอนนี้เป็นอย่างไรพี่แว่น
ค่ะก็
เป็นโอกาสแล้วว่าพี่แว่นคงไม่ขึ้นเวทีแน่นอน
ไม่ก็เรียนเรียนแบบเก๋อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จริงๆเดี๋ยวจะมาเล่าเนี่ยค่ะก็จะต่อเนื่องกับที่ผศอกับดรเก๋เล่าไปนะคะว่าเรามี
ค่ะ
ท็อป ที่เรามีปลายทางหรือมี เค อาร์ ของเราแล้วนะคะมีกลไกสนับสนุนละคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าทรัพยากรนะคะหรือหลักๆจริงทรัพยากรเราก็คืองบประมาณแหละที่เอามาทำงานขับเคลื่อน ท็อป เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังเป็นสองส่วนนะคะก็คือส่วนแรกจะเป็นของปีหกสามก็คือปีนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวจะเห็นว่าเรามีการใช้เงินหรือใช้ทรัพยากรต่างๆเนี่ยไปยังไงบ้างนะคะสำหรับปีหกสามซึ่งก็ performance โดยรวมเนี่ยอาจจะยังดูใช้น้อยไปหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในช่วงโควิดนะคะก็เลยทำให้กิจกรรมหลายอันไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมจัดประชุมเดินทางนะคะหลายๆอันเราเปลี่ยนแผนไปกับหัวข้อที่สองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือปีหกสี่ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นนะคะในการขับเคลื่อนท็อปของปีหกสี่เนี่ยเรามีซอสของงบประมาณนะคะหรือแหล่งของทรัพยากรต่างๆมาทำงานได้ยังไงบ้างนะคะคำว่าทรัพยากรที่พูดในที่นี้นะคะส่วนใหญ่อาจจะพูดหมายถึงเงินหรืองบประมาณ budget แต่ว่าถ้ามองลงไปลึกๆนะคะ budget ที่เราได้มาเนี่ยเราถูกแปลงไปนะคะเป็นค่าคนเช่นเราจ้างคนเงินเดือนพวกเรานะคะนี่ก็เป็นทรัพยากรส่วนหนึ่งส่วนที่สองงบประมาณที่เราได้มาเราถูกแปลงไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งเดี๋ยวจะสะท้อนด้วยหมวดที่เรียกว่างบลงทุนนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่สองนะคะอันที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่เราเอางบประมาณต่างๆนะคะที่เป็นตัวเงินจริงๆใช้ในกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเดินทางซื้อวัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของตัวเงินนะคะเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยถึงแม้จะพูดในรูปเม็ดเงินก็จริงแต่ท้ายสุดมันถูกผันไปเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการทำงานนะคะขออนุญาตเล่าของปี หกสามให้ฟังนิดหนึ่งนะคะหกสามเนี่ยทั้งภาพรวมสวทชนะคะเราตอนตั้งต้นตอนต้นปีเนี่ยเราขอทำแผนไว้ หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะหน่วยเป็นล้านบาทนะคะสวทชนะคะแต่ว่าพอในระหว่างปีเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เราผ่านกระบวนการเรื่องของการ defend งบประมาณต่างๆนะคะสุดท้ายเนี่ยสวทชปีที่ผ่านมาก็มีงบประมาณเหลืออยู่ที่ pointer มันไม่เห็นแต่ดูทางด้านขวามือก็ได้นะคะที่ประมาณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะสำหรับปีหกสามในปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนค่าใช้จ่าย ตรงนี้ยังขออนุญาต ตอนที่เขารายงานในกวทชยังใช้ตัวเลขเดิมก่อนที่จะถูกปรับลดโดยกระบวนการงบประมาณนะคะก็ดูง่ายๆแค่สีฟ้าเข้มเนี่ยก็คือเป็นแผนสีฟ้าอ่อนก็คือใช้จริงนะคะสวทชตอนนี้เนี่ยมีการใช้จ่ายงบประมาณไปแล้วนะคะหรือ resource ที่ใช้ไปเนี่ยประมาณนะคะถ้า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับ แผนตอนตั้งต้น แต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆเทียบกับแผนที่มีการปรับลดแล้วนะคะ เราจะใช้ไปประมาณ เก้าสิบหกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือประมาณ แปดพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านนะคะ คราวนี้มาดูของ NECTEC บ้างนะคะว่าณ ของเราจริงๆเราใช้ไปเท่าไหร่นะคะ จะเห็นว่า NECTEC ปี หกสาม เนี่ยเราใช้เงินยังใช้ไม่ค่อยเก่งต้องบอกงี้ NECTEC ใช้เงินประหยัดนะคะ เราตั้งแผนไว้นะคะ ตอนต้นปีเนี่ยตอนที่เราขออนุมัติจากบอร์ดนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะคะ เราใช้จริงๆเนี่ยแค่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบสาม นะคะ ก็ ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าอยากให้เร่งใช้ตังค์นะคะ ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าก็คือเนื่องจากว่ามันมีสถานการณ์โควิดอย่างที่เล่าไป เราก็เลยใช้เงินหรือว่าใช้งบประมาณยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ อันนี้คร่าวๆปี หกสาม จะหมดปีงบประมาณละ คงทำอะไรมากไม่ได้ละ เดี๋ยวขอเล่าปี หกสี่ ให้ฟังดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยว จากนี้ไปเดี๋ยวให้เล่า หกสี่ แต่อยากให้ดูอีกนิดนึงนะคะว่าสำหรับงบประมาณที่เราใช้ทั้งหมดเมื่อสักครู่นะคะ ที่บอกว่าประมาณตามแผนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องหารายได้เข้ามาประกบกับการใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ อยากแชร์ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเรียกว่าจะเรียกว่าความสำเร็จก็ได้นะคะ ท็อปต่างๆช่วย contribute นะคะ รายได้เข้ามา ทำให้เรามีงบประมาณเพียงพอนะคะ ที่จะใช้จ่ายได้ตามเป้าเราเนี่ยถ้าจำได้นะคะ NECTEC เสนอเป้ารายได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แต่ว่าเราถูกขอร้องให้เพิ่มเป็น สองร้อย ล้านบาทนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเช็คสต็อกแล้วเราน่าจะได้สัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท วงกลมข้างบนนะคะ ซ้ายมือเนี่ยน่าจะได้สัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะคะ แต่ถ้าเราพยายามอีกหน่อยตอนนี้ยังมีอยู่ในระหว่างที่ยื่นขอข้อเสนอต่างๆ ก็ลุ้นนะคะ อาจจะมีโอกาสได้ถึง สองร้อย ล้านบาทตามเป้านะคะ แต่ในเบื้องต้นอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เราทำได้สูงกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวสไลด์ตรงนี้มีแจกก็ลองดูก็ได้ว่าแต่ละ top นะคะ ท่านช่วย contribute เนี่ยตัวเรื่องของรายได้เข้ามายังไงบ้างนะคะ ก็ดูง่ายๆอย่าง top หนึ่งเนี่ยก็มี ยี่สิบเจ็ด นะคะ ง่ายๆเนาะ ก็ไล่ลงมา top สองก็ตามตัวเลขด้านขวามือก็ประมาณ สิบแปดจุดแปด ล้านนะคะ ก็จริงๆอันนี้ต้องบอกว่ามันแล้วแต่ความพร้อม แล้วก็ stage ของความพร้อมของเทคโนโลยีด้วยอย่างที่ผสอเล่าเมื่อสักครู่นะคะ ที่ ที โอ อี to Top นะคะ เมื่อสักครู่ที่ผสอเล่า เพราะฉะนั้นเรื่องรายได้มันอาจจะวัดได้ไม่เท่ากัน มันอยู่ที่โอกาส แล้วก็ความพร้อมเทคโนโลยีเราด้วยนะคะ อันนี้มาดูปี หกสี่ นะคะ ปีหน้าเราจะมีงบประมาณหรือมี เรียกว่าทรัพยากรมาใช้ทำงานยังไงบ้างนะคะ ขอให้ดูภาพนี้ก่อน อันนี้จะเป็นภาพสำคัญนะคะ ที่ว่าทำไมเราต้องบอกว่า เอ๊ะ ปีงบประมาณปีทั้ง หกสาม เนี่ยเราก็เริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงแล้ว ปี หกสี่ การเปลี่ยนแปลงมันยิ่งพามามากยิ่งขึ้นนะคะ ขอเล่าเรื่องกระบวนการงบประมาณหรือแหล่งที่ได้มาของงบประมาณแบบนี้ก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย การมีงบประมาณของเรานะคะเราจะมีแค่งบประจำปีนะคะมีส่วนที่เป็นเงินกองทุนถ้ามีไม่พอนะคะมีส่วนของรายได้ที่เราหามาทั้ง Contract Research นะคะรายได้จากการขอ funding ไม่ว่าในประเทศต่างประเทศอันนี้เราเรียกว่าเป็นรายได้นะคะแต่ว่าในตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมานะคะเกิดกระบวนการการหาทรัพยากรมาใช้ในการทำงานของท็อปเราเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ก็คือที่เราได้ยินมีเรื่องของกองทุนววนเกิดขึ้นนะคะก็ตรงเป็นส่วนสีเหลืองๆแท่งตรงกลางนะคะแล้วก็ งบประมาณประจำปีนี่ก็แล้วแต่นะคะว่าปีไหนจะโชคดีหรือปีไหนอาจจะมีหรือไม่มีนะคะสองปีก่อนเรามีบิ๊กร็อกนะคะปีนี้เรามีงบที่ไหลมากลางปีก็เรื่องของการจ้างงานอวที่เราเห็นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปเนี่ยการไหลมาของงบประมาณหรือทรัพยากรเราในปีหกสี่เนี่ยมันจะมีทั้งหมดหกช่องทางแบบนี้นะคะช่องทางแรกก็คืองบประจำปีนะคะอันนี้งบประจำปีที่เราขอตามพรบงบประมาณทั้งส่วนที่สวทชขอเองหรือเราไปบูรณาการกับกระทรวงต่างๆนะคะเช่นบูกับกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวง ดี อี เป็นต้นนะคะนี่ก็มาตามพรบงบประมาณนะคะช่องที่สองนะคะถ้าหากว่าในส่วนของพรบงบประมาณแล้วเนี่ยทำแผนแล้วเนี่ยบางปีเนี่ย หรือรวมกับเงินรายได้แล้วมันไม่พอคิดว่าไม่พอกับค่าใช้จ่ายก็จะมีการดึงเงินกองทุนนะคะเรียกว่ากองทุนสวทชที่เป็นเงินเหลือจ่ายสะสมมาตั้งแต่ในอดีตนะคะเรื่อยมาก็จะถูกดึงมาสมทบนะคะส่วนที่สองส่วนที่สามนะคะก็อย่างปีหกสี่ที่เริ่มใหม่ก็จะมีงบมาจากกองทุนววนนะคะซึ่งตรงนี้สกสวจะเป็นเจ้าภาพนะคะในการให้งบประมาณเราเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกก็เรียกว่า Fundamental Fund ก็คือว่าเป็นงบโครงสร้างพื้นฐานนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยของสวทชได้ประมาณประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะคะในส่วนนี้ที่เราทำแผนไว้ก็คือเป็น เอช พี ซี ประมาณหกร้อยนะคะอีกสี่ร้อยก็เป็นเรื่องของการทำเรื่องของการวิจัยพื้นฐานซึ่งในสี่ร้อยที่เป็นวิจัยพื้นฐานเนี่ย NECTEC จะได้มาประมาณสี่สิบล้านนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขนี้ยังอยู่กระบวนการ defend งบประมาณนะคะ อาจจะถูกปรับลดลงอีกนะคะต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเนาะช่วงสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าเนี่ย เราวิ่ง defend งบประมาณกันอยู่นะคะส่วนกองทุนววนส่วนที่สองนะคะเป็น strategic fund ซึ่งปีนี้เราเริ่มได้เข้าไปสู่กระบวนการได้ลองบางกระบวนการแล้วจะเห็นว่า strategic fund เนี่ยมันจะมีเจ็ดกองทุน นะคะที่เราคุ้นๆก็จะมี พี เอ็ม ยู A B C นะคะหลายท่านอาจจะไม่คุ้น A คืออะไร A ก็เป็น Area Based ก็คือการเขียนข้อเสนอโครงการเข้าไปขอทุนเพื่อจะทำงานเช่นการลงพื้นที่การพัฒนาชุมชนนะคะก็เป็นตัว A พี เอ็ม ยู B อันที่สอง B B ย่อมาจากคำว่า Brain นะคะจำง่ายๆก็เรื่องของการพัฒนาบุคลากรถ้าใครมีโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรก็ขอไปยังส่วนที่เรียกว่า พี เอ็ม ยู บี ได้นะคะส่วน พี เอ็ม ยู ซี ตัว C มาจาก Competitive หรือการแข่งขันนะคะถ้าอยากเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันกับภาคอุตสาหกรรมการทำงานเพื่อ support ภาคอุตสาหกรรมนะค ก็ขอจาก พี เอ็ม ยู ซี ได้ ซึ่งในปีหน้าก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มสำหรับ พี เอ็ม ยู ซี นะคะ ต้องมีเอกชนเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ส่วนกองทุนอื่นๆนะคะ ที่อยู่ใน strategic อย่างที่พอพูดไปมีวช สวก นะคะ สวก ก็เน้นเรื่องการเกษตรนะคะ มี เอ็น ไอ เอ ก็เน้นเรื่องสตาร์ทอัพนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองลองดูว่ามันก็เป็นแหล่งที่เราจะเอาเงินมาทำงานได้นะคะ แหล่งที่สามอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยก็คือ เป็นแหล่งทรัพยากรเรื่องของรายได้นะคะ ที่เราทำเรื่องของการร่วมวิจัยรับจ้างวิจัยนะคะ licensing กองทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกองทุน อี อี กทปสนะคะ หลายท่านพูดไปแล้ว หรือกองทุนต่างประเทศ ที่เราได้ได้เริ่มมีการคุย แล้วก็คิดว่าน่าจะหางบประมาณมาช่วยทำงานได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีแหล่งอื่นๆที่เขาให้เรามาเป็นแบบคล้ายๆว่าให้เราเข้าไปช่วยทำงานหรือ joint research กับเขา หรือว่าเป็นลักษณะโคเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นตั้งเป็นพวก holding อะไรด้วยกัน อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งบจากส่วนอื่นๆเข้ามานะคะ แล้วก็ท้ายสุดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละปีอาจจะเคยได้ยินเรื่องพลิกล็อกนะคะ งบระหว่างปีพลิกล็อกนะคะ Quick Win โปรเจกต์ฟ้าประทานอะไรแบบนี้ที่มันมาระหว่างปีก็จะเป็นรายได้ในก้อนที่สามนะคะ อยากชวนคุยตรงนี้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวต่อไปนะคะ ส่วนที่เป็นงบประมาณประจำปีแถวแรกซ้ายมือสุดเนี่ย ในแต่ละปีของเราเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะ เพราะมองว่าเรื่องของงบวิจัยเนี่ย ในระบบการจัดสรรงบประมาณประเทศก็บอกว่างั้นให้เราไปขอส่วนที่เป็นกองทุนววนมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะพอเราเห็นภาพนี้อาจจะเริ่มได้คำตอบว่าเฮ้ยทำไมเราต้องวิ่งหาหรือว่าหาเพื่อนหรือหา funding จากที่อื่นนะคะ มาช่วยเราในการทำงานมากขึ้นนะคะ เพราะงบประจำปีของเราจะค่อยๆลดลง รวมทั้งกองทุนของสวทชเองที่เคยควักเนื้อออกมาใช้เงินเนี่ยมันก็เริ่มเรียกว่าลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นกล่องสีเหลืองๆนะคะ สามกล่องขวามือเนี่ยถ้ามันมีโอกาสมาอยากชวนพวกเรานะคะ เป็นอีกซอสหนึ่งที่เราจะหาเรื่องของทรัพยากรมาช่วยในการทำงานได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยสวทชมองว่าเราน่าจะในปี หกสี่ เนี่ยเราน่าจะหาทรัพยากรทั้งส่วนที่มีแล้วจากพรบงบประมาณจากกองทุนนะคะ หรือการไปหา funding จากภายนอกเนี่ยตั้งไว้ที่ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทนะคะ ตัวเลขข้างบนสุดนะคะ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะคะ ก็ถ้าดูง่ายๆเขาคิดว่าจะมีรายได้ที่มาจากงบประมาณแผ่นดินที่เล่าไปแล้วนะคะ ถ้าดูตารางบนสุดนะคะ สีฟ้าๆเนี่ยประมาณ ห้าพันสองร้อย นะคะ เงินจากกองทุนนะคะ อันนี้หมายถึงกองทุนสวทชเนาะ ดึงขึ้นมาอีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้วก็คาดว่าจะหารายได้จากกล่องเหลืองๆที่เมื่อสักครู่เล่าให้ฟังนะคะ อีก สามพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ดังนั้นก็คิดว่าปีหน้าเราคงต้องแบบขยัน นะคะแล้วก็โฟกัสสิ่งที่เรียกว่าพยายามคัดสรรไป หาเพื่อนมาร่วมลงทุนกับทำงานกับเรานะคะแล้วก็แผนรายจ่ายจะอยู่ข้างโทษนะคะทั้งหมดเนี่ย เก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านเนี่ยส่วนที่เป็นรายได้ สามพันสามร้อย เนี่ยเขาคาดหวังว่าเราจะส่งผลอะไรบ้างนะคะตอนนี้ที่เข้ากวทชไปแล้วนะคะเป้าปีหกสี่นะคะก็ตามแผนเดิมเนอะ Impact ห้าเท่าสำหรับปีหกสี่ก็ตั้งไว้ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะถ้าเทียบกับปีหกสามนะคะเราตั้งไว้ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ดูแบบนี้นะคะก็ไล่มาเรื่อยๆขออนุญาตอ่านเร็วๆอย่างมูลค่าการลงทุนก็ สองหมื่นสามพัน นะคะล้านบาทเนาะ Income ก็ สามพันสามร้อย ล้านบาทนะคะก็เดี๋ยวลองไม่รู้นะว่าเขาจะ deploy มาที่ NECTEC เท่าไหร่อย่างที่บอกปีนี้เราได้รับสองร้อยปีหน้าอาจจะต้องได้รับเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แอบเสียงเบาๆนิดนึงนะหรือเปล่า เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องของรายจ่ายที่จะผันมานะคะแผนเมื่อสักครู่ที่ให้ดูรายรายได้เนอะเรื่องของรายได้เรามีแผนจะหามาทั้งงบประมาณต่างๆใน เก้าพันแปดร้อย การวางแผนรายจ่ายก็วางด้วยตัวเลขเดียวกัน อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า เช่นเดียวกันนะคะงบส่วนใหญ่นะคะก็เป็นเรื่องของรายจ่ายเพื่อการดำเนินการนะคะอย่างที่บอกว่า resource ที่เราได้มาถูกผันเป็นทั้งค่าคนนะคะแถวที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จะเห็นว่าการที่เอามาเป็นค่าตัวพวกเราก็จะเป็นรายได้อยู่ในส่วน ค่าใช้จ่ายอยู่ในส่วนตรงนั้นนะคะประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ เรื่องของการ ลงทุนนะคะก่อสร้างครุภัณฑ์ก็ยังอยู่ในแถวเบอร์สองนะคะหมายเลขสองนะคะก็ สามพันสองร้อย เราก็ยังลงทุนเยอะอยู่นะ สำหรับสวทช ในปีหน้านะคะนี่ก็แล้วก็ส่วนรายจ่ายอื่นๆที่จะเกิดขึ้นนะคะก็จะมีเรื่องของการลงทุนใน holding นะคะรายจ่ายสำรองฉุกเฉินแล้วก็รายจ่ายเพื่อเงินเพิ่มพิเศษนะคะในปีหกสี่ที่วางแผนไว้แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับ NECTEC นะคะพอเราเห็นภาพของสวทชแล้วอันนี้จากสวทชเนี่ยเรามามองภาพใน NECTEC ว่าแล้วปีหกสี่เราจะมีวางเรื่องของ resource เพื่อการทำงานยังไงบ้างนะคะ ใน NECTEC เองเนี่ยขออนุญาตแยกเป็นสองพอร์ตนะคะเราวางว่าส่วนของ Pillar เองเนี่ย เรากะว่าจะทำแผนนะคะซึ่งเดี๋ยวจะเข้าบอร์ด NECTEC รอบนี้แล้วก็ส่งต่อไปยังสวทชนะคะเราวางไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะสำหรับปีหกสามเนี่ยเราวางไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก จะเห็นว่ามันลดลง นะคะลดลงเนี่ยสาเหตุมันมาสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เนื่องจากการที่เรามีบางส่วนถูกมีการปรับโครงสร้างนะคะไม่ทราบว่าหลายท่านทราบไหมว่า ที เม็ก ในปีงบประมาณหกสี่นะคะจะแปรสภาพนะคะเรียกว่าไปเป็นเรื่องของ เอ็น เอส ที ไอ นะคะอันนี้เวลาพอไปไปเป็น เอ็น เอส ที ไอ เนี่ยการวางงบประมาณจะไปอยู่กับ เอ็น เอส ที ไอ การใช้จ่ายต่างๆก็จะไปอยู่ในพอร์ตนั้นนะคะกับอันที่สองของ NECTEC ที่ลดลงก็คือมีส่วนของ เอส แอล ที นะคะ ที่จะปรับไปใช้งบประมาณของทาง เอ็น เทค นะคะศูนย์พลังงานที่เกิดขึ้นใหม่เพราะฉะนั้น resource ของทาง เอส แอล ที ก็จะไม่ได้มาใช้จากเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใน NECTEC เนี่ยเราดูแลสองกองนะคะ สองกองยักษ์ๆก็คือกองแรกของ Pillar หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กับอีกกองหนึ่งก็คือตรง เอ็น เอส ที ไอ นะคะเราจะมีสาม เอ็น เอส ที ไอ นะคะฝากพี่โจ้น้องมีตอนนี้มีน้องใหม่สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่ง เอ็น เอส ที ไอ ค่ะมีไทย เอส ซี ซี พี เอส แล้วก็ ที เมค นะคะ ก็ เอ็น เอส ที ไอ ปีหน้าเนี่ยเราวางไว้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองสองนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่สอง นะคะแต่ว่าเขาก็ต้องไปเข้าบอร์ด เอ็น เอส ที ไอ อีกทีนึงนะคะตรงนี้เรียกว่าเป็นการวางงบประมาณนะคะหรือวาง resource เพื่อใช้จ่ายในปีหน้าแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังต้องผ่านกระบวนการอย่างต้องเล่างี้ว่ายังมีผ่านกระบวนการเรื่องของการ defend งบประมาณผ่านกระบวนการของบอร์ดของศอเองหรือบอร์ดของ เอ็น เอส ที ไอ เองอาจจะมีการปรับลดนะคะ ปรับเพิ่มไม่ค่อยมีนะคะต้องบอกงี้ไปส่วนใหญ่ถูกปรับลดนิดหน่อย ตัวเลขที่คาดการณ์ได้ก็สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณนี้โดยทั้งหมดเนี่ยก็ยอดรวมนะคะทั้ง เอ็น เอส ที ไอ กับทาง NECTEC เนี่ยก็ประมาณนะคะ สองพันสี่ร้อยสิบสามจุดสี่สอง ล้านบาทอันนี้ก็จะเป็น resource ที่เราจะใช้ได้ในปีหน้านะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็อยากอยากเน้นภาพ นี้อยู่นะคะว่า resource ทั้งหมดเนี่ยเราอย่าไปหวังพึ่งจากงบประมาณประจำปีอย่างเดียว ก็ต้องแบบพยายามช่วยกันลองดูว่ามันมีโอกาสถ้าตรงไหนมัน match กับ เทคโนโลยีของเราหรือเรียกว่าเป็นช่วงชีวิตของเทคโนโลยีเรามีโอกาส match กับที่อื่นก็อาจจะลองช่วยกันลองหาทรัพยากรส่วนอื่นๆเติมเข้ามาได้นะคะก็ขออนุญาตประมาณนี้ค่ะถ้าเดี๋ยวมีคำถามรายละเอียดตัวเลขลงตรงไหนก็เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวสอบถามได้นะคะทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณฝ่ายแผนนะคะช่วยเตรียมข้อมูลมาให้อย่างดีนะคะขอบคุณค่ะ
มีผมถามครับ
ค่ะ
ผมถามครับว่า ที่เจอหน้าแรกปุ๊บก็อึ้งเลยที่บอกว่าตั้งไว้สามพันสามร้อยกว่าล้านปีหกสาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้จริงไม่ค่อยเก่งแปดร้อยยี่สิบสามทำไมไม่อนุมัติให้มันง่ายขึ้นนะ มันจะได้ใช้ได้ถึง
อันนี้จะไปถามในใน เอ็ก เอ เดี๋ยวมาถาม ไปถามใน เอ็กเอ
อีกคำถามหนึ่งครับคำถามที่สองครับก็คือว่าที่เราช่วยกันหารายได้โดยขอทุนต่างๆนั้นยังไม่พอเลย
ยังไม่พอเลยจริงๆคือจริงๆเงินอ่ะอาจจะเป็นสำคัญส่วนหนึ่งเนาะแต่พี่มองว่าอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะถ้าท่านอื่นเห็นต่างก็จะบอกได้นะคะการที่เราได้งบประมาณมามันเป็นการที่บอกว่าเรางานเรามีคุณค่าแค่ไหน นะคะแล้วเราเองเนี่ยส่วนหนึ่งเราต้องบอกว่าถ้าเขายอมจ่ายหรือเขายอม matching เข้ามาการที่จะถูกหยิบยกเทคโนโลยีนั้นไปใช้ งานมันจะมีโอกาสสูงนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าการที่เราต้องพยายามหาเรียกว่างบประมาณมาช่วยตัวเองเนี่ยอันนี้จะ secure เรื่องการทำงานของเรานะคะเพราะว่าในกระบวนการงบประมาณเนี่ยจะต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่ามันลดลงลดลงเรื่อยๆทุกปีเพราะฉะนั้นการหางบยิ่งได้ เรียกว่ามากขึ้นน่าจะเป็นส่วนที่สนับสนุนการทำงานของเราแต่ยังไงก็ตามนะคะ การมากเนี่ยมากไปถึงจุดไหนเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องคุยกันว่าที่เท่าไหร่มันถึงจะเรียกว่าเหมาะสมนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวอีกเช่นเดียวกันนะคะว่ามากไปเยอะๆมันอาจจะเบ้ทิศทางการทำงานของเราเราอยากได้งบจากข้างนอกนะคะตอนที่เราเคยคุยกันตัวเลขที่สวยๆนะคะสวยๆหน่อยก็สักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการหารายได้จากข้างนอกเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เรายัง balance งานที่เราอยากจะมุ่งเป้าไปกับ balance ส่วนที่มีการ support จากภายนอกเข้ามา อาจจะตอบคำถามตัวเองได้ไหม
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วผมผมถามแทนสิ่งที่ผมเคยได้รับคำถามมาก็คือเอ่ออย่างที่บอกว่าทำไมเรา ผมเสริมนิดหน่อยนะครับก็คือว่าทำไมเราไม่อนุมัติให้ง่ายขึ้นจริงๆแล้วเพราะว่าเราตั้งเงินเราตั้ง พันสามร้อย ล้านนี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าตั้งเราได้มาเลย จริงๆแล้ว portion เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือได้ อาจจะได้มา แต่ว่าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่บอกต้องหารายได้ มา top ให้กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน นะครับคราวนี้สมมุติว่าเราบอกว่าเออถ้างั้นก็ไม่ต้องหารายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วเพราะว่าเราใช้อยู่แปดร้อยกว่าล้านเนี่ยได้ไหมนะ ก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าโดนตีตกแน่นอน นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะลงมาใช้เหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยแปดร้อยยี่สิบสามล้านเนี่ยใช้อยู่เท่านี้ละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ suppose ว่าจะต้องเป็นรายได้ อันนี้ก็ตรงกับที่พี่แว่นพูดถึงนะครับไม่ใช่ว่าตั้งแล้วได้เลยนะครับตั้งแล้วต้องพยายามไปค้นค้นค้นคว้าเอามานะครับข้อที่สองที่บอกว่าช่วยกันหารายได้ไม่พอเนี่ยจริงๆแล้วอย่างนี้ฮะ ก็คือถ้าเราถ้าเราขอแล้วแล้วเราได้มาแล้ว ผมว่าโอเคนะ ก็ go on นะดำเนินงานทำทำงานกันได้ละปีสองปีเดินหน้าไป ไม่ต้องแบบแบบตะบี้ตะบันหาซ้ำอีกเยอะแยะไปหมดนะครับจนกระทั่งเรา ไม่ได้เป็นอันทำงานประเด็นก็คือว่ากรณีที่มันยังไม่ได้หา หรือว่ายังไม่มีแหล่งที่จะเป็นทุน ผมว่าตัวนั้นแหละที่เราจะต้องมาช่วยกันอุดว่าถ้ามันเป็น เค อาร์ top tier จริงๆมันต้องมี มันต้องมีแปลว่าเราผลักดันเราไม่ลืมเขานะครับจะเป็นแหล่งเขาแหล่งงบประมาณจากตรงไหนก็ได้อย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่นจะมาจาก Pillar ก็ได้ ที พี จี ก็ได้ภายในก็ได้ภายนอกขอให้ชัวร์ว่ามันมีการขับเคลื่อน เท่านั้นเอง ผมก็ยังบอกกับทาง เอ็กซ์ เอ ไว้เลยว่าเนี่ยเราหาข้อมูลอาหารงบประมาณกันเต็มที่นะในช่วงปีที่ผ่านมานะเห็นโครงการกันเต็มไปหมดเลยนะ ปาไป ห้าร้อย หกร้อย ล้านบาท ถ้าสมมุติว่าได้มานะผมผม project เลยว่าสองปีข้างหน้ารายได้เราลด มันจะไม่ใช่ลดมันจะคงที่ มันจะคงที่มันจะไม่ให้โต ขึ้นเพราะว่าเรากำลังไปทำงาน เดี๋ยวเรากำลังไปทำงานปุ๊บไอ้เงินงวดเข้ามาก็เข้ามาคงที่นะเพราะฉะนั้นผม project ว่าคงที่ นะครับแล้วก็ หลังจากที่ project ต่างๆมันเริ่มลดลงมันก็จะมีอันใหม่เข้ามา ก็ประมาณว่าเราจะพยายามไป touch อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ก็น่าจะประมาณนั้นซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เหมาะสมครับ ครับเชิญถามต่อหรือว่าไปไหนต่อครับ